ยาของหมอปลาเนี่ย ไปเปิดประตูรถของอาตมาอีกด้านหนึ่งเข้าไปตรวจค้นบาตรอาตมาตรวจค้นย่ามของอาตมา ถามว่าภรรยาหมอปลาใช้สิทธิ์อะไรใช้อำนาจอะไรในการกระทำอาตมาเห็นไปพอดีเลยอาตมาถามเอ้าทำไมเข้าไปตรวจค้นของอาตมา เนี่ย ชีโบชีเบบอกตำรวจเปิดก็เห็นอยู่นะฮะว่าคุณอยู่ตรงประตูนะฮะกำลังค้นของอาตมา เนี่ย ตำรวจยังไม่มีสิทธิ์ในการตรวจค้นแล้วหมอปลาทำลายพระพุทธศาสนา เขาทำลายกันยังไงนี่ไง นะฮะ จัดตั้งกองทัพสื่อมวลชน เนี่ยฮะบุกไป สำนักโน้นสำนักนี้ คนทั้งหลายเหล่านั้นหวาดกลัวก็ สยบยอมและหลบหนี หมอปลาก็ยิ่งได้ใจผู้คนก็ฮกเหิมยกย่องสนับสนุนหมอปลาเป็นฮีโร่ โดยไม่ตรวจสอบความจริงเลย นะฮะ อาตมายกตัวอย่างกรณีเจ้าวาดที่วัดบางหญ้าแพรก หมอปลาพูดเองเลยว่าใช้การวางแผนนะครับเป็นเดือน ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชาอาตมาประกาศมาเสมอว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนากระบวนการทำลายพุทธศาสนามันจะตามทำเรื่องทำลายเกี่ยวกับพระสงฆ์ นะฮะ วันมาฆวิสาขบูชาเข้าพรรษาเนี่ยออกข่าวทุกวัน ทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่งเรื่องขึ้นมาบ้างสร้างเรื่องขึ้นมาบ้างอาตมายกตัวอย่าง นะพระติดชิ่ง พระที่มี 6-7 รูปไปเต้นในผับนะ ออกข่าวทำลายพระสงฆ์ชั่วมารศาสนาอลัชชี แล้วถามว่า วันนี้เนี่ยพิสูจน์หรือยังว่าเป็นพระจริงพระปลอมหรือเป็น เนี่ยฮะเขาเรียกอะไรฮะแฟนตาซีให้หลวงพ่อพยอมนะหลวงพ่อพยอมก็ถล่มเนี่ย โจมตี แม้แต่เรื่องของอาตมาเนี่ย โยมช่วยยกของใส่ท้ายขึ้นรถเนี่ย ไม่เหมาะไม่ควร ไม่งาม ถามว่าพระสงฆ์อยู่ได้ทุกวันเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า ผู้หญิงใส่บาตร